วิธีการใช้ Spiolto Respimat Reusable ยาพ่น Spiolto Respimat Reusable ข้อบ่งใช้สำหรับรักษาโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง รวมถึงหลอดลมอักเสบและถุงลมโป่งพอง ขนาดที่ใช้พ่น 2 สูดวันละ 1 ครั้ง ส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์ยา ฝาปิด ปากกระบอก ช่องอากาศ ปุ่มปล่อยยา ปุ่มยึดฐานใสเพื่อป้องกันหลอดคาร์ทริดจ์บรรจุยาหลุดออกจากอุปกรณ์พ่นสูด ฐานใส ด้านหลัง ตัวนับจำนวนคาร์ทริดจ์ หลอดคาร์ทริดจ์บรรจุยา ตัวบ่งชี้ขนาดยา วิธีการใช้ Spiolto Respimat Reusable ตอนที่ 1 การเตรียมอุปกรณ์เพื่อใช้งาน ขั้นตอนที่ 1.1 การดึงฐานใสออก ทำในขณะที่ฝาปิดอยู่ โดยกดปุ่มยึดฐานใสพร้อมดึงฐานใสออกด้วยมืออีกข้างหนึ่ง ขั้นตอนที่ 1.2 การใส่หลอดคาร์ทริดจ์เข้าไปในอุปกรณ์พ่นสูด โดยวางหลอดคาร์ทริดจ์บนพื้นราบ วางอุปกรณ์พ่นสูดยาในแนวตั้ง แล้วจึงกดเครื่องลงจากด้านบนจนสุด จนได้ยินเสียงดังคลิก เพื่อให้มั่นใจว่าใส่หลอดคาร์ทริดจ์เข้าไปจนสุด ขั้นตอนที่ 1.3 นับจำนวนคาร์ทริดจ์และใส่ฐานใสกลับเข้าที่เดิม โดยทำเครื่องหมายลงในช่องสำหรับนับจำนวนคาร์ทริดจ์บนกระบอก และใส่ฐานใสครอบอุปกรณ์พ่นสูดเหมือนเดิม โดยดันจนได้ยินเสียงคลิก ขั้นตอนที่ 1.4 การหมุน เริ่มหมุนในขณะที่ฝาปิดอยู่ โดยหมุนฐานใสในทิศทางตามลูกศรสีดำที่ระบุอยู่บนฉลากจนได้ยินเสียงคลิก ขั้นตอนที่ 1.5 เปิดฝา โดยเปิดฝาแล้วดึงฝาเปิดเต็มที่ ขั้นตอนที่ 1.6 กดปุ่มปล่อยยา โดยหันอุปกรณ์พ่นสูดให้ชี้ลงที่พื้น จากนั้นกดปุ่มปล่อยยาหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วปิดฝา ทำซ้ำขั้นตอนที่ 1.4 ถึง 1.6 คือหมุนฐานใส เปิดฝา แล้วกดพ่นยา จนกระทั่งเห็นควันพุ่งออกมา จากนั้นทำซ้ำขั้นตอนที่ 1.4 ถึง 1.6 คือหมุนฐานใส เปิดฝา แล้วกดพ่นยาอีก 3 ครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าอุปกรณ์พ่นสูดนี้พร้อมใช้งานแล้ว ตอนที่ 2 การใช้อุปกรณ์พ่นสูดในแต่ละวัน
ขั้นตอนที่ 2.1
หมุนฐานใส โดยเริ่มหมุนในขณะที่ฝาปิดอยู่ โดยหมุนฐานใสในทิศทางตามลูกศรสีดำที่ระบุอยู่บนฉลากจนได้ยินเสียงคลิก ขั้นตอนที่ 2.2 เปิดฝา ทำการเปิดฝาแล้วดึงจนฝาเปิดเต็มที่ ขั้นตอนที่ 2.3 กดปุ่มพ่นยา โดยหายใจออกทางปากให้เต็มที่อย่างช้าๆ จากนั้นประกบริมฝีปากรอบปากกระบอกให้แน่น โดยระวังอย่าให้ริมฝีปากปิดช่องอากาศ ชี้ปากกระบอกไปที่บริเวณหลังลำคอ กดปุ่มปล่อยยา พร้อมสูดหายใจเข้าทางปากลึกๆ ช้าๆ และนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นนำปากกระบอกออก ปิดปากให้สนิท กั้นหายใจ 10 วินาที หรือนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วหายใจออก ปิดฝาเครื่อง ทำซ้ำขั้นตอนที่ 2.1 ถึง 2.3 คือหมุนฐานใส เปิดฝา และกดพ่นยาอีกหนึ่งครั้ง เพื่อให้ได้ขนาดยา 2 สูด จากนั้นจึงปิดฝา ตอนที่ 3 การสังเกตปริมาณยาที่เหลืออยู่ในคาร์ทริดจ์และวิธีการเปลี่ยนคาร์ทริดจ์ ตรงฐานของคาร์ทริดจ์จะมีตัวบ่งชี้ขนาดยา หากเป็นเลข 60 แสดงว่ามียาเหลืออีก 60 สูด หากตัวบ่งชี้แสดงเลข 10 บนพื้นหลังสีเหลือง แสดงว่าเหลือยาน้อยกว่า 10 สูด หากขึ้นลูกศรสีขาวบนพื้นหลังสีแดง แสดงว่าปริมาณยาในหลอดคาร์ทริดจ์ถูกใช้จนหมดแล้ว เมื่อหมุนอุปกรณ์พ่นสูดตามปกติ เครื่องจะลงล็อกก่อนล็อกปกติ ฐานใสจะหลุดออกอัตโนมัติ โดยไม่สามารถหมุนเครื่องต่อได้ ดึงคาร์ทริดจ์เก่าออกมาโดยตรง แล้วนำคาร์ทริดจ์ใหม่ใส่เข้าไปแทนที่ โดยวางอุปกรณ์พ่นสูดเป็นแนวตั้งบนพื้นราบ แล้วกดลงเพื่อดันคาร์ทริดจ์ใหม่เข้าไปในเครื่องจนสุด และได้ยินเสียงคลิก ทำเครื่องหมายลงในช่องนับจำนวนคาร์ทริดจ์บนกระบอก ใส่ฐานใสเข้าที่เดิม โดยดันจนได้ยินเสียงคลิก ตัวเครื่องจะหมุนคาร์ทริดจ์ใหม่ให้เข้าที่ จากนั้นทำตามขั้นตอนที่ 1.4 ถึง 1.6 คือหมุนฐานใส เปิดฝา และกดพ่นยาซ้ำอีก 4 ครั้ง คำแนะนำการดูแลรักษาอุปกรณ์ ทำความสะอาดปากกระบอกอุปกรณ์พ่นสูด รวมทั้งบริเวณด้านในปากกระบอกที่เป็นโลหะ ด้วยผ้าหรือทิชชู่ที่ชื้นหมาดๆเท่านั้น อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
เพื่อป้องกันการเกิดสนิมบริเวณปากกระบอกที่เป็นโลหะ
การที่ปากกระบอกเปลี่ยนสีเล็กน้อย ไม่มีผลต่อการทำงานของอุปกรณ์พ่นสูด สามารถเช็ดทำความสะอาดด้านนอกด้วยผ้าชื้นหมาดๆหากจำเป็น การเปลี่ยนกระบอกพ่นสูด กระบอกพ่นสูด 1 กระบอก สามารถเปลี่ยนคาร์ทริดจ์ได้สูงสุด 6 คาร์ทริดจ์ ควรเปลี่ยนกระบอกอุปกรณ์พ่นสูดเป็นกระบอกใหม่ เมื่อกระบอกถูกใช้ร่วมกับหลอดคาร์ทริดจ์ไปแล้ว 6 หลอด ไม่ควรใช้หลอดคาร์ทริดจ์ภายหลัง 3 เดือน นับจากวันที่เปิดใช้ครั้งแรก แม้ว่าตัวยาภายในหลอดคาร์ทริดจ์จะยังไม่ได้ถูกใช้จนหมดก็ตาม หากอุปกรณ์ไม่ได้ถูกใช้งานมากกว่า 7 วัน ให้พ่นตัวยาทิ้งก่อน 1 สูด โดยหันปลายชี้ลงพื้น หากอุปกรณ์ไม่ได้ถูกใช้งานมากกว่า 21 วัน ให้ทำซ้ำขั้นตอนหมุนฐานใส เปิดฝา และกดพ่นยาจนกระทั่งเห็นควันพุ่งออกมา หลังจากนั้นให้ทำซ้ำขั้นตอนหมุนฐานใส เปิดฝา และกดพ่นยา ซ้ำอีก 3 ครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าอุปกรณ์พ่นสูดนี้พร้อมใช้งานแล้ว